เวลาแม่โก้มาถึงบ้านแม่โก้ใช้สายตาสแกนก่อนเลยค่ะเราไม่มีเวลาอยู่กับลูกเราไม่รู้หรอกว่าลูกเรานิสัยยังไงเป็นไงใช้สายตากวาดเข้าไปในบ้านก่อนเลยนะคะว่าอะไรที่เราวางไว้ให้ลูกมันมีความเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ
ค่ะ
แม่โก้จะยกตัวอย่างนะคะเช่นอย่างแม่โก้จะทำสมุดหรือกระดาษโอเคค่ะนี่
ค่ะ
คือแม่โก้ไม่ได้สั่งคุณยายนะคะว่าแม่จะต้องเอาแบบนี้ไว้ให้หลานทำได้ไหม
ค่ะ
วางไว้ค่ะเดี๋ยวคุณยายเขาจะจัดสรรเองนะคะก็จะวางไว้เนี่ยอย่างสมุดแม่โก้ก็จะทิ้งสมุดเอาไว้ให้นะคะนี่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมิกกี้เขาก็จะเขียนค่ะอันนี้คือสูตรของแม่โก้เลยนะคะเทคนิคเลยค่ะแม่โก้ทิ้งค่ะทิ้งสื่อเอาไว้นี่นะคะเห็นไหมเดี๋ยว
ค่ะ อาๆๆๆโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ค่ะอันนี้ไหมคะ เราไม่มีเวลาอยู่กับลูกเราก็ไม่ได้เก่งอะไรเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องออทิสติกแต่ค่ะแม่โก้ใช้ หลักนักวิทยาศาสตร์ช่างสังเกตมากค่ะสังเกตจริงๆ
ช่างสังเกตเนาะ
ใช่คือทิ้งไว้ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นของเล่นอะไรนะคะ อะไรแตกตรงไหนอะไรชำรุดตรงไหนคือสังเกตหมดก็คือใช้การสแกนนะคะใช้การดูของในบ้านว่ามีอะไรที่ลูกเราเล่นแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ค่ะ
อืมๆๆ
อยู่ในนี้ค่ะนี่ค่ะอันนี้คือ คำตอบของแม่โก้ว่าลูกฉันเป็นอะไรในแต่ละวันในวันนี้ก็คือดูค่ะดูว่าเขาลงอะไรไว้บ้างแล้วมานั่งวิเคราะห์นะคะ เนี่ยค่ะ
อา
เขาลงอะไร เช่นอย่างหน้านี้ค่ะเห็นไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเดี๋ยวก่อนอันนี้เป็น
โอเคเห็นแล้ว
เป็นในลักษณะของประเทศเป็นในลักษณะของรถไฟ
ค่ะ
นั่นหมายความว่า อะไรก็ตามที่เด็กเขียนลงไปหรือสื่อสารลงไปนั่นคือเขาชอบนะคะเขาบอกเราไม่ได้เขาพูดไม่ได้นะคะว่าเขาชอบอะไรนะคะทีนี้เราอาจจะรู้ว่าลูกเราชอบอะไร
อา อา ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บอกแม่โก้หลายคนเลยว่าลูกหนูก็ชอบรถไฟเหมือนกันนะก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าตอนที่เราอยู่กับเขาอ่ะเขามีของเล่นอยู่แค่นั้นในบ้านมีแต่รถไฟเราก็เลยคิดว่าลูกเราชอบรถนะคะแต่ตรงนี้มันสามารถขยายความไปได้อีกค่ะว่าลูกเราชอบอะไรมากกว่ารถเพราะว่าการที่เราจะเข้าหาเด็กกลุ่มนี้เราจะต้องเข้าหาจากความชอบของเขามันก็เลยทำให้เรามีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะว่าลูกเราชอบอะไรมากกว่านี้อีกนะคะทีนี้ค่ะเวลาเราไม่มีเลยแต่เราทำไมเอานู่นเอานี่มาสอนลูกมากมายก็เพราะว่าได้ครูค่ะที่ชื่อว่ามิกกี้นี่แหละค่ะนะคะก็คือเอามาจากไอ้ที่ลูกทำเอาไว้ให้ละเกะละกะที่บ้านนะคะดูนะคะอย่างเช่นในเรื่องของสีของน้องมิกกี้มีเยอะมากค่ะมีหลายอย่างมากเลย
อืม อืม
แต่แม่โก้ก็สังเกตอีกว่าทำไมสีแดงหมด สีขาวหมดสีดำหมด
อา อา
สีทุกอุ่นสีทุกอย่างเหลือครบเลยค่ะนะคะก็เริ่มเอ๊ะมันมีอะไรที่จะต้องทำให้สีแดงหมดสีน้ำเงินหมดก็หมดอยู่ 2-3 สีนะคะก็เป็นอันว่าสีเหล่านี้เป็นสีกลางหรือสีสากลของสีธงชาตินะคะนี่ค่ะหรือแผนที่นะคะ
อา
อ๋อ ลูกเราชอบธงชาติหรือชอบสัญลักษณ์นะคะแม่โก้ก็ดึงค่ะดึงจุดเด่นของลูกมาพัฒนานะคะใครจะไปภาษาอังกฤษยาวเฟ้ยขนาดไหนใครจะสปีกอะไรแม่โก้ไม่สนใจว่าเด็กคนอื่นก็จะไปถึงไหนกันรู้แต่ว่าก็ลูกเราชอบแบบเนี้ยแม่โก้ก็ดึงจุดเด่นของลูกมาพัฒนา พอพัฒนาเขาว่าสวยเขาได้มีการโชว์ไปมีการส่งไปโชว์มีหน่วยงานนั่นหน่วยงานนี้เขาภูมิใจอ่ะเฮ้ย
ค่ะ
ก็คือว่าก็ดึงจุดเด่นมาพัฒนาแต่ไม่ได้ทิ้งจุดด้อยนะคะก็มาเก็บเอามาเก็บตกเอาก็ค่อยค่อยๆพาในเรื่องการอ่านก็ค่อยๆอ่านเอานะคะแต่จุดเด่นเนี่ยแม่โก้ต้องเอามาก่อนเลยค่ะนะคะตรงนี้นี่ก็หมายอันนี้ก็คือคำตอบว่าเวลาไม่มีแล้วเอาอะไรมาสอนลูกมาอะไรลูกนักหนาล่ะนะคะก็คือนี่แหละค่ะใช้การสังเกตจากของในบ้านหรือของที่เราทิ้งไว้ให้กับลูกที่บ้านนะคะตรงนี้
อืม ค่ะ